สวัสดีครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับนี่ มี วิธีการใส่แม็กไม่ขึ้นขอบครับอ่าสุดจะจนปัญญาครับเดี๋ยวเรามาลองวิธีนี้ดูนะครับอ่ามีคนเขาบอกมาครับอ่าอ่าอาจารย์อ่าแม็กจากทางระยองนะบอกมาครับก็พบกับช่างเนตอ่าสวัสดีหน่อยช่างเนต
ฝั่งนี้
ช่างเนตสวัสดีครับช่างแบงค์สวัสดีครับหน่อย
สวัสดีครับ
อ่าช่าง ช่างแอร์ช่างแอร์ครับอ่า
ช่างแอร์สวัสดีครับ
แล้วตอนนี้ช่างช่างอะไรเอ่ย
ช่างจำเป็นครับ
อ๋อช่างยังเป็นช่างอะไรครับ
ช่างมันเถอะ
ช่างมันเถอะ อ่าช่างออสครับ ออสสวัสดีนะครับช่างออสอ่าออสนะครับผมช่างออสนี่ดูดูวิธีด้วยครับนี่อายมดึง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 อันนี้แม็กมือสองนะคุณลูกค้านะคือมันจนปัญญาแล้ว
สวัสดีครับผม เอาขึ้นอีกแม่
มันจนปัญญาแล้วที่จะทำนะเดี๋ยวมาดูวิธีนี้นะอ่า สามคนลุมนะครับด้านล่างใส่ยางขอบยี่สิบรองนะครับแล้วก็ในส่วนของขอบนี้เป็นขอบสิบแปด มันอ้าเกินนะเราก็ต้องอ่า เอาในส่วนของฝั่งขอบทางด้านนี้อ่าคือริมตรงนี้ให้มันเข้ากันหมดก่อนนะอย่างนี้ปุ๊บมันไม่เข้ามันห่างอย่างนี้ปุ๊บเราใช้อ่าเครื่องถอดของเราเหยียบฝั่งนู้นนะอ่า
เรื่องฟังหนังสดนะ
โอเคไม่เป็นไรก็เหมือนเมื่อกี้แหละ อ่าเดี๋ยวมาดูกันต่อครับ อ่าสุดจะจนปัญญานะครับ <laughs> ดูวิธีนี้อาจารย์จากระยองอ่าแนะนำมาเมื่อกี้ เพราะว่าในส่วนของล้อเป็นสิบครึ่งครับด้านหลังนะแล้วก็ยางขนาดสองห้า ยางหน้ามันแคบนะ แล้วก็ทับหกสิบนะ อาร์ สิบแปด ด้านหน้าไม่มีปัญหาครับด้านหน้า เก้าจุดห้า ใส่ได้ครับอันนี้ล้อ สิบจุดห้า นะ เป็นเทคนิคเคล็ดลับจากอาจารย์จากทางระยองเลยนะครับ <laughs> โอ้โหสามสี่คนลุมเลยครับวันนี้ มีทั้งช่างแอร์ <laughs> ช่างแบงค์ อ่าช่างเน็ตแล้วก็น้าออสครับช่างออส <laughs> เดี๋ยวมาลองดูนะครับว่าจะขึ้นไม่ขึ้นนะเดี๋ยวมาชมไปพร้อมกันเลยนะ อ่า ทายังฝั่งนู้นทายัง ตับตับตับตาไม่ธรรมดาเลย <laughs> สุดจะจนปัญญาเดี๋ยวมาลองวิธีนี้ดูครับ อ่าพอเหยียบเสร็จถ้าให้ฝั่งหนึ่งขึ้นขอบทั้งหมดนะครับเราก็ อ่า
เอาน้ำยา น้ำยาทายทายมันเนี่ย
น้ำยาทาด้วย
รู้ เอามาตรงนี้
ยาทา <laughs> อ่าเนี่ยทาให้ทั่วอย่างนี้เลย
ไอ้นี่เติมลม
แล้วก็ใช้สายเติมลมครับเติมลมสอดเข้าไปนะยิงด้านหลังนะใช้บาซูก้าด้วยนะครับ
ปุ๊ ปุ๊ระเบิดขวด
อ่าแล้วก็ใช้น้ำหนักคนนะครับถ่วงด้วยนะครับกดลงนิดนึง อ่าตั้งให้ตรงนะขอบยี่สิบเป็นยางด้านล่าง
มานี่เฮ้ยแล้วใครอีกคนน่ะ อีกคนนึงอ่ะ
อ่ะอาร์ตเติมลมหน่อยเร็วนี่ช่างอาร์ตอีกคนนึงครับ <laughs> มาลุมมาตุ้มเลยนะอ่าเจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ เออเป็นไงเป็นไงเห็นผลเลยเป็นไงนาออสเป็นไง โอ้เยี่ยมเลยนี่ใครเอาไม่ขึ้นนะบอกเลยวิธีใหม่เลย แต่ขอแนะนำว่าเป็นแค่เฉพาะล้ออ่ามือสองเท่านั้นนะมือหนึ่งไม่ค่อยแนะนำนะวิธีนี้เดี๋ยวล้อเป็นรอยนะครับนะมือหนึ่งบอกเลยไม่คุ้มแน่นอนถ้าเอามือหนึ่งมาทำแต่ก็ต้องระวังนะครับถ้ามันจนปัญญาจริงก็ มันห่างขอบเยอะเหลือเกินครับ แต่วิธีนี้ใช้งานได้ครับ โอ้โห โคตรสุดอะสุดอะคือสุดอะ <laughs> แน่นอนแน่นอน
สุดจัด สุดจัดครับอาจารย์แม็กระยอง
อ่าสุด อ่าจัดให้ครับวันนี้โอ้โหเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะนะออส เยี่ยมมากเลยครับ ก็เคล็ดลับ เคล็ดลับไม่ลับครับ วันนี้ใครที่ ยิงยางไม่ขึ้นขอบก็นำวิธีนี้ ไปใช้งานได้ครับ ไม่หวงเคล็ดลับนะ โอเคครับผม สวัสดีครับ